สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบิ้ม
ครับผม
วันนี้เราไปไหนครับพี่
วันนี้เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับผม
กินกล้วยนะพี่
กินกล้วยครับแล้วก็มานั่งกินกล้วยที่นี่นะฮะเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ
แล้วเราไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวเราจะไปน้ำพุร้อนนะฮะ พุร้อนที่ นะฮะสันกำแพงใช่ไหมฮะ
ใช่ เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับผม
Favorite part of summer is swimming in my pool.
Oh, summer. It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer.
ครับสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอสันกำแพงนะครับผม ก็เราถึงที่น้ำพุร้อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำพุร้อนกันนะฮะว่ามันร้อนแค่ไหน เดี๋ยวจะเอาไข่พี่อุ้ยนะครับ ลงไปแช่ให้ดู นะครับผม
ไป
Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. Darling, you send me.
นี่เนาะระหว่างทางก็จะมีป้ายบอก ไปน้ำพุร้อน อุ้ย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 น้ำพุ่งพี่น้ำพุ่งน้ำพุ่ง
ฮะ ฮะ
น้ำพุ่ง
น้ำพุ่งออกมาจาก
น้ำพุ่ง
พื้นดินนะครับผม
โอ้
นี่ ไอน้ำเต็มเลยนะครับ
อุณหภูมิ105 องศานะครับห้ามเข้าใกล้ โอ้น้ำพุ่ง ไงพี่ ทำไรอะพี่
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา เนี่ย เราจะเอาไข่นะมาต้มกันที่น้ำพุร้อนนะครับ
อ่ะ
ตอน
แล้วเขาทำไง
เอาไปแขวนนี่ไง
จริงเหรอ
โอ้โห
มันกินได้เหรอ
แน่นอน ฮะ
กินได้เหรอ
ก็ได้ดิโอ้นี่เขาทำกันอยู่เนี่ย เราจะแขวนไว้ตรงนี้นะฮะ
อ่ะ
นี่เขาบอกว่าตั้งแต่3 นาทีก็กินแล้วอุ้ยกระเด็น
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ร้อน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  โอ้โห ร้อนร้อนร้อน
แขวนตรงนู้นพี่
นี่แหละ นิยามว่าหมานกน้ำร้อน กินดีกว่า โอ้นี่ฮะ สุกจนลอยแล้ว ของเรานะครับ นี่ อันนี้สุกจะมีบางของคนอื่นนะครับ ที่มาก่อนหน้าเราเนี่ย
แล้วของเราอ่ะเมื่อไหร่จะสุก
ของเราอยู่นี่ ก็ยังไม่ได้วางไงโถ แต่ร้อนจริงๆครับเมื่อกี้โอ้โหน้ำดีดขึ้นถึงขนาดดีดกันเลยทีเดียว
อ่ะได้ยินเสียงนะครับผัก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 
นี่ฮะ ดู13
เดี๋ยวพาไปดูกันเต็มๆ
ดู
พี่ เป็นไงบ้าง
ซอสปรุงรสเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะ จิ้มตรงนี้ นี่ งอบ นี่นะครับนี่คือไข่พี่อุ้ยนะฮะที่ทำการลวกไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองพิสูจน์ให้ดูนะฮะว่ามันสุกจริงเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวน้ำจิ้มนิดนึงฮะ เพิ่มรสชาตินะฮะโอ้โห เยิ้มนิ้วผมเลยนะฮะคุณผู้ชม
พี่ เป็นไงบ้าง
ซอสปรุงรสเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะ จิ้มตรงนี้ นี่
งอบ
ซอสเยอะไปหน่อย ไข่เค็ม <laughs> ตอนแรกนึกว่าอยู่ไชยา โอ้โห
โอ้ สรุปกินได้ไหม
กินได้ครับกินได้กินได้
กินได้ไหมแดบแดบแดบโชว์
เนี่ย
กินเสร็จแล้วแดบ แดบ
นี่นะคุณผู้ชม มันก็ เหมือนกับ นี่ เดี๋ยวจะล่าไปกินในน้ำให้ดูไหม
ได้ได้
อันนี้มาอีกนี่
ได้เลยได้
นี่ของคุณอุ้ยนี่
มาอีกแล้ว
อันนี้คือประมาณ10 นาทีนะฮะ ดูนะครับ จะเป็นไข่ต้มแบบ ไข่ต้มอ่ะ
อ้าว
อ้าวยังไง
งงไข่ต้มแบบไข่ต้มยังไง
ผมไม่เข้าใจนี่เอาไข่ไปต้มมาไม่เหรอ
นิยามคำว่าไข่ต้มคือไข่ต้ม เหมือนไข่ต้ม
ก็เอากรอบๆนะฮะ ก็เลยมีเปลือกด้วย
เฮ้ยอย่ามาซ้อนนั้นดิ
เอากรอบๆก็เลยมีเปลือกด้วยนะฮะ
แล้วเปลือกไข่เราจะต้องโกยไปทิ้งนะครับ
กินแล้วมีกำลัง
คืนนี้สบายมีกำลังวังชา
นอนใช่ไหม
ใช่
<laughs> มีกำลังในการนอน นี่นะฮะ นี่คือลงไปประมาณ10 นาที
แข็งปากเลย
ไม่แข็งนะ
เปลือกอะแข็งปากเลย
เปลือกแข็งอยู่แล้ว ก็จะเนื้อจะแบบไอ้นี่หน่อย
ไม่หน่อยละ
คือ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่ามันแกะยาก เนี่ยแหละยางมะตูมเนี่ยจะได้ไข่ยางมะตูมประมาณ10 นาที
ว้าว
ไข่แดงครีม ไม่เห็นนะ นี่ ไข่แดงครีมอย่างงี้
ครีมเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม
โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย ย้อนแสงก่อน ไม่ได้เว้ย มันย้อนแสง เนี่ยแหละยางมะตูมคืออัน
แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินฮักสาวเหลือเกิน
ไปหาเงินเฮียก่อน
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ตอนยอนปะตอนยอนปะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
สาวสาวอ้ายคนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอาย
ไปขายควายเฮียก่อน
เนาะขายแล้วเนาะ
ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน
ก็สัมผัสบรรยากาศชาวเหนือนะฮะฟังเพลงนะฮะ เขาบอกว่าอะไรนะ อ้ายนี้ก็เหลือแต่ตัวเขารู้กันทั่วนะฮะ มีเหลือแต่วัวอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
ตอนย้อนตอนย้อน
ก็ไปขายวัวซะ บอกพี่นี่ก็เอาวัวไปขายแล้วเหลือแต่ตัวแล้วนะไม่เหลืออะไรแล้ว น้องก็เลยบอกว่าให้ไปขายตัวเสียก่อนแล้วค่อยมาแต่งกับน้อง
แล้วก็ตอนย้อนตะตอนย้อนนะ <laughs> บรรยากาศแบบนี้ก็พาให้คิดอะไรออกเนาะนะพี่เนาะ
อ่า ใช่ครับ
ผ่อนคลาย
ก็มาผ่อนคลายพักผ่อนสมองนะฮะดูอะไรขาวๆกันบ้างนะฮะ
อืม
เช่นวิวหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับขาวๆใช่ภาคเหนือไม่มาดูขาวๆจะมาดูอะไรฮะ
จริงอ่ะ เนาะ
เออ
บ้านแตกไง
ใช่
แต่งงานด้วยกันเสียที